โอ้ยหลุมกินน้ำ ที่จอนี่บ่แม่นหยังค่ะกำลังพิจารณาหมายเด้อค่ะ เห็นว่านี่ สายลุงพี่น้อง นี่ตีโขงไปเลย อย่าไปชี้นะคะ ถ้าชี้แต่เจ้ามือจกดาก นี่เห็นเนาะ บรรยากาศสายลุงสวยๆค่ะ เซียนกายไปละค่ะ อือตกกระแท่หน้า <laughs> เซียนต่อมนี่กะ ใส่เสือกันฝนไล่ฝนละค่ะ โอ้ยเซียนตูเสือโต๊ะเกาตั้งแต่เสาหอดแรง
ประหยัดเสือ
ประหยัดเสือ เมียประสักผ้าให้บ่
บูดหายไปละบูด
อ่ะได้เวลาแยกย้ายกัน ปักเหยื่อละค่ะพี่น้องบรรยากาศ
อุ้ยห่อนพวกกู
ใส่เหยื่อเหลียวเรียบร้อยรอบแรกเด้อพี่น้องรอยาม จัดตูมัน
เสียบเงี้ยมากมันหมานที่เขา
<laughs> ถึงเวลายามแล้วค่ะพี่น้องเอาเลยกะ จัดไปเลยหนึ่งแต้ม
ตายตายรถอัด
โอ้โหหลอดปะ
ตาย
อ้าวตาย บ่เป็นหยัง ถือว่า นับแต้มคือกัน อืม หนึ่งแต้มผ่านพี่น้อง ลุยต่ออ้าวแต้มสองกำลังอาปากใส่เหงื่อพี่น้อง ข่ายจ่อย โอ้ดอกบัวสวยงาม อุ้ยเอาบักหอยมาให้น้ำในเด้อเถา ใส่เหงื่อไหมพี่น้อง กำลังสิกินวังหนึ่ง อืมเอาปักหอยแทงโอ้สลาวุธวะไม่พลาดสำหรับแต้มนี้
โอ้ยโหแม่นมันมาเผาไปชื่อว่าแต่มันติด
รุดนะ โอ้มันมาเฝ้า
อืมเลยเบี้ยครับ <laughs> ตอนนี้มันติด <laughs> นอนเผาเวท
ว่าได้เลีย เออปลาดุกบานนี้ก็จังหูจังนอนเฝ้าเวทวะมาถ้าถึงเวลากินบ่ไปลุยต่อไป <laughs> ติดก็หยา
ปลายังวุ่น
อู้
คอ
คอบักใหญ่เลยพี่น้องอุ้ยระวังรถเด้อเท้าอุ้ยได้อีกแล้วแต่อุ้ย
ป่า
<laughs> โอ้โตปลาโอ้ใส่ข้าวสากได้อยู่
โอ้กินไงกินเลยโคตร
กินเลิกกินเลิกโอ้ปลาครบปลาครบเราจะถือแม่งตับเต่าลอยเอาเด้อพี่น้องเป็นยังใส่ไหมหมานเข็งหน่อยเบ็ดหายพี่น้องลงมองโอ้ลืม
อืมโอ้เข้าค่ะ
ขาดเนี่ยกระปูอ่ะ
จักหลุดๆกันจะปู้มันดิขาดตรง
อืม
ลงไปถึงน้ำเลยกวด
เอาเอาบ่ถึงเตะ
น้ำเลยกวด
<laughs> กระปูอันนึงพี่น้องแต่น้ำมันลึกแห้งเอาบ่ถึง <laughs> บ่เป็นหยังอู้ผักกะโตวาผักกะโตวาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
ตาย
ไอเข็งไอเข็งไอเข็งพี่น้อง <laughs> หน่อยๆนิดๆเอาถือว่าได้แต้มเด้อได้แต้มได้ตัวเอออุ้ยได้อีกแล้วเอามาลุ้นกันว่าเป็นปลาหยังขออย่าให้เป็นปลาเข็งคิดว่าจะเป็นปลาเข็งนะคะปลาเข็งวะไอ้เข็งโอ
นี่กิน้ไม่ใช่ยื้อ
เข็งใหญ่นะคะเข็งใหญ่พี่น้องโอ้
อุ้ย กินไปยังไงไกล
ปลาหมอตัวปลาหลุมเลยรอบแรกผ่านไปพี่น้องดุกหนึ่งช่อนหนึ่งเข็งสามนอกนั้นเป็นบักหอยนะคะรอดูรอบสองด้วยค่ะพี่น้องเริ่มย่ามรอบสองเอาเลยกับมานเลยปลาเข็ง มื้อนี้สงสัยสิได้กินปลาหมอ ปลาหมอทอด ถ้าบ่ทอดกะ
หมอย่างอะเนาะ
<laughs>
เกลือเกลือย่างอะเนาะ
เออ
อือ
ปิ้งปลาหมอปิ้งพี่น้องเอ้ย
ของเกลือ
ยามรอบสองของเราของเฮานี่เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ระยะเวลาการยามนี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมงว่าเถาะ ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอยู่ค่ะ อ้อ
ยังติด
ติดอะไร
บ่รู้
บ่รู้
บ่อยู่
บ่อยู่โอ้ ฝ่าวเด้อค่ะ มาบ่อยู่อีกแล้วพี่น้อง โอ้บ่อยู่ <laughs> ไม้นี่มีลุ่นพี่น้อง
โอ้อยู่อยู่ครับ
อยู่อยู่อยู่
เอียนเอียน
เอียน เอียนหรือปลาไหลนะคะ เพราะว่าโตใส่ไปทั้งคันเบ็ดเด้อมานี่ เพราะว่าเราว่าเอาออกยากแห้ง ตัวใหญ่บ่เท่า อ้อ มนบุด อุ้ยตัวใหญ่น้ำอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้พี่น้อง ฮอด เอาออกวะนี่
เอาออกกันนะ
โอ้ ยามาไก่หลาย <laughs> ยามาไก่หลายแล้วอุ้ยตัวใหญ่พี่น้อง อืมสุดยอด ได้อีกแล้วโอ้ใต้ เอียนพี่น้อง ปลาไหลนะคะ แต้มนี้ได้เป็นปลาไหลอีกแล้วพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ด้วยนะ ไซส์ใหญ่ด้วย ทำมึงเด้อ ทำมึงเด้อพี่น้องเด้อ น่ะเนาะ ไม่ต้องเอาขึ้นมาทั้งต้นใส่เอียนเลย มันเกี่ยว อุ้ยใส่กำลังงามเลยคุณ อู้หมานแล้ว อู้หมานอีกแล้ว อู้ยามหลอดสองนี่หูซึกว่าเลี่ยงหลังเลยพี่น้อง สุดยอด อุ้ยแต่มันตายเนาะคุณเนาะ
ตายอ่ะ
เอาปลาดุกมันก็ตายเร็วเนาะ
มันก็พันเนี่ยหายใจไปเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด อังอีหลีพี่น้องเอ้า คิดว่าแต้มนี่เป็นปลาอะไรคุณ ยังมีชีปลาคอปลาคอ
โอ้โหโอ้โห
อู้ไซส์สวยด้วย เฮ้ยรอบสองปลากินเด็กกว่านี้เนาะคุณเนาะ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดนี่ ใส่สวยใส่สวย โอ้เด้อมานี่ ได้อีกแต้มแล้วพี่น้อง อุ้ยหนุ่ยหนุ่ยว่าแต่บ่แม่นปลา โอ้ย
<laughs>
ปล่อยมันบ่
ไว้กินเลยกว่านั้นก็ตายอ่ะ
โอ้มันกินเลิกแล้ว โอเคเอาเร็ว
โอ้เรียนอยู่คุณ
ลากลาก
ป้าป้าเรียนอยู่
โอ้ยป้าไปเบ็ดเบ็ด
พี่ เฮ็ดอู้
อุ้ยกินเหล่านี้นะ
ว้ายติดงู
ว้าย งู
ถือว่าเข็งงูกิน
งูมากินที่เราเห็นคืองูเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าป้าป้าเพิ่น <laughs> งูมากินปลาเข็ง อุ้ย
นี่พูด
อู้รุ่นนี้ไหม
ตายหลอดหลอด กินบักเล็ก
โอ้ตายเลย รุ่นนี้ เขียด เขียดเสื่องกัน <laughs> เขียดมันโคมกันพี่น้อง สิให้มึง <laughs> เย้ พอได้แล้วมั้ง เห็นไหม <coughs> อู้แม่งหลายอุ้ยปลาช่อน
โอ้ยหลุด
ลุดลุดลุด โอ้พี่น้อง อืมตัวใหญ่สำเด้ อุ้ยพี่น้องมือนี้โคตรสิมานนะนะ เรียงหลังเลยค่ะ คอคอ <laughs> คอหลุ่น เอ้า ได้ก็ถือว่าได้เนาะเนาะเถาเนาะ ได้ตัวไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะ พอเถาถาพ่องามๆนี่นะ หลุนแพงามๆแต่ก็ถือว่าได้คือเก่า เฮ้ยระวัง เอ้าหลังนี่พิเศษ
ป้ายังป้ายัง
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
รุดปะ
เห็นบ่
เอาเลยเอาเลย นี่ อุ้
อี
ย
ตัวงามตัวงาม
โอ้ตัวสวยพี่น้อง โอ้ โอ้ยสุดยอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ๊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  ตุ๊
โอ้ยเบิกกิน
อุ้ยอุ้ย เอ้ย
เดี๋ยวในหายคนถือธงอยู่เรื่องมัน
เกือบ เกือบบ่ได้กินพี่น้อง เลี้ยงหลังเลยพี่น้องช่วงนี้ มันหมานปู ขั้นนี่โกงอะพี่น้อง
บ่อยู่
อยู่ให้ปะ เฮ้ยไม่อยู่ บ่อยู่แล้ว <laughs> วิ ได้ยังน่ะ อุ้ยถุงได้ไหมนี่ถือถุงมือเดียวได้เถา มือหนึ่งถือกล่อง เอากระปูไปฝากสตางค์ อืม ไอ้ยา โอ้ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง แล้วอีกแล้ว ป้าหยัง รุ่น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 พี่น้องว่าเป็นป้าหยัง
โอ้
อุ้ย <laughs> ปลาเข็ง
เออใหญ่อยู่
เออใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ปลาดุกว่าแล้ว
ขอขอ
อู้ปลาคอใส่งามอีกตั้งหาก
เออ
อู้พี่น้อง สวยมาก เออ หมานแล้วหมานแล้ว ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ขั้นสุดท้ายสำหรับรอบสอง เท้ากระปู กระปูปลาดุกมันลอยเลนอยู่นี่แม่เท้า อืม จัดการ ปลาหลอบแหลกตายเบิดเด้อพี่น้องเอา
โอ้ปลาคอตัวงามเลยว่ะ
นี่รอบสองได้ปลาคอตัวใหญ่ตัวหนึ่งเด้อ
ว่าถุงอันนี้มา
ถุงอันไหน
ใส่กระปู
ใส่ลงไปทำกันโลดใส่ได้บ่
อืมมันก็กินปลาเนาะ
เหียปลาตายไปเลย
เอาใส่ถุงเที่ยวเอา นี่ <laughs> นี่ ไม่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ถึงเย็นกันต้องกันเดิน
มันเข้ามาได้ป้ารอบสองเลยค่ะรอบแรกเข้าได้ สามสี่ตัว แล้วก็เหลืออีกรอบหนึ่งคือรอบเสาร์รอบเสาร์นี้เราสิ <laughs> ได้ป้าก่อนนะรอบเสาร์นี้เราสิมาคนเดียวแล้ว นี่สิบ่ได้มานำเด้อจ้ะ นี่ หมาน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 
ยามเล็กหรอบยามสองรอบให้ยามสาม
เอ้า
สิเสียบเยอะอยู่นี่ มันยังบ่ได้เสียบ
มึงกระสั่งของเซียนไก่พี่น้องบาดตีโท อุ้ยอ่ะ
สันนวลผู้เดียวมาไปไหน
โอ้ได้อย่างหลายพี่น้อง
สันนวลสันนวล
สุดยอด ของเซียนต่อมมาแล้ว วาดตีโท
โอ้ชวนกันตัวนี้ โอ้ตัวนี้รุดเบ็ดเข้าไปบ่นี่ไปดูเบ็ดไปแท้นั่นแท้นี่
อีบได้ทั้งเอียนทั้งอันนี้
หลุด ป้าต้องลุดไปกินนี่
เอ้าเข้าไปมึงในกระสั่งเพิ่น
โอ้ตัวตัวนี้ทำอยู่นั่นนี่รุดเข้าไปนี่
เบิดตัว บ่ได้ตัวนี้บ่ได้ปลาเลยหยังวะ
เงี้ยเลยนี่
อีบ อุ้ยได้ป้าใหญ่ยะ
เดี๋ยวนี้ว่าไงมาตัว
ได้ป้าคอใหญ่
ว่าไงล่ะ
อย่าโคบ
สามตัวโลเลย
ครบครบพะแยง
ออกเถอะ
ครบถุง
สามตัวโลเลย
ง่าย
เออเออเออ
อีจะขีดวะ
เดี๋ยวพวกเขาสองตัวตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวสอง
อู้ตัว
ตัวเดียวได้ได้ตัวใหญ่
ตัวตัวหน่อย
เดี๋ยวนี้สามตัวโลแล้ว
เฮ้ย
ง่าย
หมอนี่ไหม
เดี๋ยวนี้ปูเดี๋ยวนี้ปู
เป็นหยังนี่บ่มาโซ่มูล่ะปัดที่นี่ป้าตีโท
อืม
ฮีบตัวใหญ่เด้อค่ะนี่
ครบตรงเกี่ยวเออมาครบมือคน
ก็ได้เย็นนะคนอยู่ตัวรอบนี้
อืม
ละเอียด
อ๋อเล่นเย็นเป็นเล่นเย็น